Some goal from him, and he's capable of that, Ben. You know, he's done it over time. It's not that he's just suddenly burst on the scene. He's been doing it. He's proven that he can score goals as well, and he's been doing it in training for us as well. So it's not surprising. It's what he does. It's what he's good at, but certainly to be actually do it and to feel it.
1 วันผ่านไปหลังไมเคิลคาริกเสียสถิติชนะรวดนะครับเสมอกับเวสต์แฮม1-1 แต่ว่าแต้มหนึ่งที่นูโน่ซันโตได้จากเราสะเทือนถึงดวงดาวครับเพราะว่าล่าสุด Nottingham Forest ประกาศปลดชอนไดเรียบร้อยแล้วครับ พอเวสต์แฮมได้แต้มแต่ว่า Forest เนี่ยเจ้าของอย่างมารินาคิสเขาหวังให้ถล่มวูฟสุดท้ายเสมอ 0-0 ไปเป็นหนึ่งกุนซือที่ตกเก้าอี้ แต่ว่าเรื่องของเราครับเบนยามินเชสโก้ถูกพูดตลอดทั้งวันนี้เลยหลังจากฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมยิง5ประตูจาก6เกม เบื้องหลังออกมามากมายว่าเด็กคนนี้ มีวินัยสูง ทุ่มเทเป็นคำพูดตั้งแต่ยุคของรูเบนอโมริมแล้ววันนี้ออกมาเพิ่มขึ้นก็คือ เขามาซ้อมนะฮะ เร็วมาก คนที่1และคนที่2สลับกับเดียโก้ดาโลตลอดและก็เป็นคนใช้เวลา recovery ร่างกายนานมากและล่าสุดเพิ่งจะจ่ายเงินซื้อบ้านใหม่เพื่อที่จะมีห้องซาวน่ามีสระว่ายน้ำเพื่อบิ้วร่างกายของตัวเองโอ้โหอนาคตฟังแบบนี้แล้วเจอจรัสแน่นอนนะครับแล้วก็มีเสียงเรียกร้องจาก บรรดานักข่าวบอกว่าไมเคิลคาริกควร drop อามัดเดียโลและให้เชสโก้ลงได้แล้วรวมถึงวันนี้นะครับผมมีความรู้สึกไม่ค่อยพอใจ เซนนาลาเมนครับ เป็น feeling ครั้งที่2นะครับผมกำลังจะเล่าให้ฟังว่าลาเมนไม่ควรจะให้สัมภาษณ์บ่อย เป็นเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมาแถลงให้ได้ฟังและอัปเดตอาการบาดเจ็บของแฮร์รี่แม็กไกวร์หลังจาก hamstring กระตุกจะเป็นอย่างไรเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้นะครับ มีของใหม่มาฝากคุณผู้ชมครับและก็เป็นช่วงเวลา timing ที่ดีที่สุดเลยครับหลังจากที่ผมได้โมเดล เสื้อและลายเซ็นของเบนจามินเชสโก้มาเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้ว ถึงเมืองไทยทั้งหมด7กล่องเรียบร้อยอยู่ในมือผมทันทีใครที่เป็นแฟนคลับเขาผมบอกเลยว่าที่อังกฤษนะผู้หญิงกรี๊ดมาก เวลาไปคุยหน้าสนามบอกโอ้นัดนี้เป็นยังไง เขาจะบอกว่าเล่นไม่ดีแต่ gorgeous gorgeous ก็คือหล่อนั่นเองนะครับแฟนคลับสุภาพสตรีนี่คือเต็มไปหมดนะครับนี่เป็นสินค้า ชิ้นแรกครับสำหรับฤดูกาลใหม่นี้นะครับเพราะว่าโมเดลก่อนหน้านี้ที่ผมเคยเอามาปล่อยครับเป็นฤดูกาลที่แล้วใช่ไหม เป็นเสื้อกับลายเซ็นของบรูโน่กับคอปปี้เมนูนะครับอันนั้นเป็นสินค้าเซลล์นะครับแต่ว่าของใหม่ฤดูกาลนี้ที่เป็นนักเตะเชสโก้ ผมยังไม่มั่นใจผมเห็นเอ็มมูโมแต่ยังไม่เห็นคุนย่านะเอาเป็นว่า3คนนี้ผมเอาเชสโก้มาให้ก่อนนะครับมันจะเพิ่มจากราคา 1,350 บาทขึ้นมา400เพราะว่านั้นเป็นสินค้าลดราคานะครับใครอยากได้ครับ มี2ล็อตดังนี้ครับคือที่มีของเลยนะครับมี7กล่องครับ อยู่ที่ออฟฟิศเราเรียบร้อยแล้ว7กล่องนี้ใครมาก่อนได้ก่อน 1,750 บาทนะครับก็มันจะเป็นแบบนี้ฮะเอาไปตั้งไว้ใน ห้องทำงานตู้โชว์ หรือว่าหัวนอน เท่ระเบิดแล้วก็มีลายเซ็นแต่ย้ำเป็นลายเซ็นสกรีนนะ ถ้าเป็นปากกาก็คงหลายหมื่นแต่นี่เป็นลายเซ็นสกรีนอย่างน้อยเราก็รู้ว่าอ๋อเชชโก้ลายเซ็นเป็นแบบนี้ แล้วก็รายละเอียดเรื่องของเสื้อหุ่นโมเดลเบอร์ letter font สวยมาก นะครับ 1,750 บาทอันนี้รวมภาษีนำเข้ารวมค่าชิปปิ้งรวมค่า VAT 7% เรียบร้อยแล้วมี7กล่องทีนี้อย่างนี้ครับอีก5กล่องเนี่ยลงเรือมาแล้วกำหนดถึงเมืองไทยพุธหน้าเพราะฉะนั้นเราจะมีของทั้งหมด7ชิ้นวันนี้และอีก5กล่องพุธหน้า ใครอยากได้สั่งเข้ามามี2ล็อตส่วนถ้า12อันหมดก็ต้องเป็นล็อตใหม่ อีก3สัปดาห์นั่นเองครับ โอ้โหก่อนที่จะไปเรื่องราวในค่ำคืนนี้ครับมีข่าวล่ามาเร็วครับเพิ่งเห็นเลยก็คือ สมาคมฟุตบอลอังกฤษครับกำลังจะต่อสัญญากับโทมัสทูเคิลออกไปจากหมดหลังเวิลด์คัพเป็น 2028 เรียกได้ว่าอีก2ปีเลยนะครับ โอ้โหก็เป็นข่าวดีมากเลยครับที่แมนยูจะตัดแคนดิเดตคนนี้ออกไปครับผมกล้าพูดเลยเอางี้ฮะผมยังไม่มีเวลาทำว่าทำไมผมถึงไม่ชอบทูเคิลในช่องวงในใช่ไหมครับเชื่อว่าหลายคนคงมีคำถามว่าผมแอนตี้อะไรนักหนานั้นผมพูดให้ฟังในคลิปนี้เลยเอาแบบสั้นๆก่อนไปเรื่องของเชสโก้แล้วกัน คือทูเคิลเนี่ยผมเห็นเข้ามาตั้งแต่ไมล์05ไปดอร์ทมุนด์ไปเชลซีและมาบาเยิร์นมิวนิก ชุดข้อมูลของผมเนี่ยมี 8-10 ปีครับคุณผู้ชม ตอนเขาคุมไมล์นะครับเขาทาบรอยเท้าเยอร์เกนคล็อปครับเขามาจากทีมเดียวกันไปคุมดอร์ทมุนด์เหมือนกัน ช่วงนั้นเป็น ดาวรุ่งไฟแรงของวงการ แท็กติกเยอะมุกแยะแต่ข้อเสียหนักๆเลยคือเวลาที่เขาเจอทีมที่เขาเหนือกว่าเขาไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นหรือว่าในแชมเปี้ยนส์ลีกเขาจะเปลี่ยนลูกทีมทั้งแท็กติกผู้เล่นหน้ามือเป็นหลังมือระดับ 50 ถึง 70% เลยครับแล้วสุดท้ายก็จะ บอท่าออกมาแพ้แต่เข้าใจได้ครับตอนนั้นในบุนเดสครับเขาเจอกับบาเยิร์นของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับซึ่งตอนนั้นนะครับเรายังไม่ได้รู้หรอกครับว่าเขา เก่งจริงไม่เก่งจริงนะครับก็ดูแบบโอ้โห เหมือนนาเกลสมันอะ แบบมุกเยอะมากเสร็จแล้วครับเขาย้ายไปที่เชลซี เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าเขาเก่งบอลถ้วย กับบอลลีกเนี่ยไม่เท่าไหร่แล้วก็ทะเลาะกับบอร์ดบริหาร ทุกทีมตั้งแต่ เสือเหลืองยันไปที่สิงห์บลูนะครับแต่ตอนนั้นทะเลาะท็อตโบลี่ทีนี้ครับมันมาชัดมากตอนเขาคุมบาเยิร์นมิวนิกครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะครับ เอาตามตรงคือเป็นทีมที่ไม่ได้ง่ายสำหรับผู้เล่นนะครับคือมาเน่ไปก็อาจจะล้มเหลวฮาเมสโรดริเกสล้มเหลวคูตินโญ่ล้มเหลวนะครับเป็นนักฟุตบอลไม่ง่ายครับแต่การเป็นโค้ชนะครับคุมเสือใต้เนี่ยครับ ส่วนใหญ่แบเบอร์ทั้งนั้นครับมีแต่ทูเคิลเนี่ยแหละครับ ที่เกือบตายในแต่ละเกมครับเขาคุมบาเยิร์นมิวนิกนะครับเขาเจอเกมใหญ่อย่างแดคลาสซิเกอร์อย่างเจอดอร์ทมุนด์เขาเปลี่ยนบาเยิร์นเละเทะเลยครับเรียกได้ว่าเสือใต้ครับเกือบไม่ได้แชมป์นาทีสุดท้ายเพราะ โทมัสทูเคิลเลยครับ นาที 83 มูเซล่ายิงเข้าไปแล้วดอร์ทมุนด์ไป ฆ่าตัวตายในบ้านของตัวเองก็คือไม่ชนะไม่งั้นทูเคิลจะพาบาเยิร์นไม่ได้แชมป์สุดท้ายได้แชมป์เสร็จตัวไล่ออกเลยฮะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดแบบ ย่อๆนะครับว่าเขา เก่งระยะสั้นดีกว่าระยะยาวไม่ใช่ของจริงแน่นอนอ่ะเอาแค่นี้ความเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาแล้วเดี๋ยวไว้จะทำคลิปยาวๆลองรันใน ช่องวงในแบบมีข้อมูลนะอ่ะทีนี้มาที่เรื่องแมนยูไนเต็ดของเราดีกว่านะครับก็คือหลังจากที่คาริกแค่เสมอ กับทางฝั่งของเวสต์แฮมก็โดนวิจารณ์ แล้วนะครับนี่ยังไม่คิดว่าจะแพ้จะเป็นยังไงนะครับส่วนใหญ่ที่คนวิจารณ์ก็คือ โอ้โหใช้ชุดเดิมทั้งที่นักเตะเนี่ย มันลากมา4เกมและนัดนี้มันพักแค่3วัน แล้วก็เบนจามินเชชโก้เนี่ยหลังจากที่ยิง นัดเจอกับฟูแล่ม ไปแล้ว นัดเจอสเปอร์ก็ควรได้ลง ถึงขนาดว่าในเกมที่เจอกับเวสต์แฮมเข้าใจว่าเป็นเกมเยือนแต่ควรได้ลงเร็วกว่านี้คือทุกคนก็ไม่ได้ว่าคาริก เอาเป็นตัวสำรองเอาคุนย่าเอบูโมลงก่อนนะครับแต่ว่า ทุกคนมองว่ามันควรลงเร็วกว่านี้ที่เล่าให้ฟังว่าจบครึ่งแรกมีเสียงเรียกร้องให้ส่งหน้าเป้าลงเพราะว่า3ตัวแดนบนเนี่ยมันเล่นไม่ได้หรืออย่างน้อยๆต้องส่งลงนาที55ถ้าไม่ใช่ครึ่งหลังลงเลย ถืออย่างน้อยๆก็ส่งนาที60แต่สุดท้ายคาริกส่งนาที69ซึ่งเขาก็ยอมรับไปแล้วว่าเขาส่งช้าเกินไปนะทีนี้เชชโก้เนี่ย ฟอร์มดีขึ้นมา ตั้งแต่ยุคของเฟลเชอร์ยิง5จาก6ต่อยอดมายุคของไมเคิลคาริกก็มีการเปิดเผยอาโมริมก็เคยชมว่าเฮ้ยเด็กนี่มีอนาคตนะมันซ้อมดีตั้งใจมีสมาธิซ้อมโหดมากนะครับวันนี้มันมี นักข่าวเล่าเพิ่มว่าเขาเนี่ย มาซ้อมเร็วมากมาถึงก่อนเวลามีความมุ่งมั่น เรียกได้ว่ามาสนามซ้อมเนี่ยสลับกันเป็นที่1กับดาโลตลอดเวลาคือสมัยก่อนเราจะทราบว่าดาโลจะมากับบรูโน่สลับกันคนที่1แต่ตอนนี้ เบนจามินเชชโก้เนี่ยเป็นดูโอกับเดียโก้ดาโลเลยนะครับก็คือ มาเต็มตัวไวมาก และใช้เวลา Recovery 45 นาทีในห้อง Hyperbaric Chamber คือ เป็นเหมือนเครื่องฟื้นฟูเซลล์ครับเอาไว้บำบัดกล้ามเนื้อด้วยออกซิเจน เขาบอกว่า ทางฝั่งของเชชโก้เนี่ยทำบ่อยมาก กับทางฝั่งเดียโก้ดาโลแล้วก็ เขาซ้อมโหด แต่ในยุคของรูเบนอาโมริมเนี่ย เขา struggle เขาติดปัญหา เพราะว่า ยิงได้ 2 จาก 17 เกม และ 9 นัดหลังสุดก่อนอาโมริมโดนไล่ออกเนี่ย เขาทำประตูไม่ได้เลย แต่คนที่ทำให้เขาพลิกฟื้นกลับมาไม่ใช่คาริกครับ คนคนนี้คือเฟลเชอร์ครับ ที่เขาเอาวิดีโอให้ดูการ movement คุณจะได้บอลแน่นอนขอให้ keep moving ต่อไป แล้วก็เป็นที่มาของการยิงเบอร์ลี่แบบนั้น การยิงไบรตัน 2 ประตูติดต่อยอดมาถึงยุคคาริกแม้จะเป็นสำรอง แต่ว่าก็ได้รับคำชมการหนุนหลังจากเฟลเชอร์ก็มีโอกาสได้ลงสนามนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย นักข่าวเล่าให้ฟังว่าพอไมเคิลคาริก ย่อ session การซ้อม ให้ลดลงแต่เข้มข้นขึ้น ความหมายคือ นักฟุตบอลมีโอกาสได้ติวตัวต่อตัวกับโค้ชมากขึ้น คนคนนั้นที่ได้ประโยชน์คือเชชโก้ที่เป็นการเปิดเผยในนัดยิง ฟูแล่ม 3-2 ว่า นี่คือการติวตัวต่อตัวกับทาวิสบินเนียน แล้วก็เป็นที่มาของประตูชัยนะครับ ก็ได้ประโยชน์ตรงนั้น แล้วก็ล่าสุดเขาซื้อบ้านเป็นของตัวเองแล้วครับ หลังจากที่ย้ายมาตั้งแต่ช่วงเดือน 7 เดือน 8 เช่าบ้านอยู่ แต่ตอนนี้เขาต้องการมีบ้านของตัวเองเหตุผล เพราะว่าเขาต้องการสร้าง สระน้ำห้องซาวน่าแล้วห้องไอบาร์เอาไว้ในบ้านเพื่อ recovery แล้วก็ดูแลร่างกายตัวเองตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ นาทีนี้นักข่าวบอกว่าคาริกไม่ควรจะมอง เชชโก้เป็น super sub เหมือนโอเลกุน่าโซชาในสมัยเป็นนักฟุตบอล เพราะว่า 5 ลูกที่เขายิงได้เนี่ยเขาใช้เวลารวมทั้งหมด 49 นาทีนะครับ ก็คือลงมานัดละ 10 นาที 12 นาที 15 นาที นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่มีการเปิดเผยและนักข่าวชมมากคือเขาเป็นคนไม่ติดโซเชียลมีเดียครับ เป็นอะไรที่คนหาได้ยากครับ คือเขาวิเคราะห์กันว่า เชชโก้มาจากประเทศที่ไม่ได้แบบ ซีวิไลเหมือนฝรั่งเศส เหมือนสเปน เหมือนอังกฤษ ที่แบบโซเชียลมีเดียมันครอบงำครับเขามาจากสโลวีเนียนะเป็นชาติที่ slow life แล้วก็เขาเป็นนักอ่านครับเขาเป็น reader ครับ reader คือนักอ่านครับ แถมเปิดเผยมาอีกลึกๆไปเลยว่า เชชโก้อ่านหนังสือชื่อว่า The Let Them Theory ครับ ซึ่งอันเนี้ยนักจิตวิทยามักจะให้คนที่โทษตัวเองอ่านตลอดครับ มันเป็นทฤษฎีการปล่อยวางครับ พูดภาษาชาวบ้านก็คือต้องรู้จักคำว่าช่างแม่งครับ นี่คือสิ่งที่นักฟุตบอลควรจะต้องทำครับ ซึ่งเชชโก้บอกว่าเขาอ่านแบบนี้คือเพื่อไม่ให้ ความคาดหวังและความ pressure ความกดดันนะครับ มาควบคุมตัวเขาให้มันรู้สึกแบบ โดนมัดไม่ให้เป็นอิสระนะครับ ลองไปอ่านกันดูได้นะครับ ย้ำอีกทีหนังสือชื่อว่า The Let Them Theory ก็คือทฤษฎีปล่อยมันไป ภาษาชาวบ้านก็คือรู้จักคำว่าช่างแม่งบ้าง ถ้ารู้สึกว่าอะไรมันไม่เข้าทางช่างมัน ปล่อยมันไป ช่างมัน ช่างแม่ง เดี๋ยว let it be อ่ะ ปล่อยให้มันเป็นไป เดี๋ยววันรุ่งขึ้นเราค่อยเอาใหม่ ซึ่งได้รับคำชมมากว่าไอเด็กคนนี้ดูแลตัวเองดี แล้ว มักเขานักข่าวไปจับนิสัยการเล่นโซเชียลมีเดียโพสต์แต่หลังเกมพอหลังเกมเสร็จปุ๊บจบนะครับไม่ได้แบบโอ้โหติดว่าต้องอัพโพสต์อัพโหลดทุกวันเป็นเรื่องที่ดีและทุกคนเชียร์ว่า คาริก drop อามัดบ้าง อยากเห็น4ตัวรุกได้แล้วในเกมเจอเอเวอร์ตันเพราะคุณต้องเจอ low block อยู่แล้ว อยากเห็นซ้ายเป็นคุนย่าขวาเป็น เอมบูโมหน้าต่ำบรูโน่และหน้าเป้าเป็นเยนเบนจามิน ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ดูดีที่สุด นั่นคือเรื่องของเชชโก้ครับคุณผู้ชมเอาไปแชร์กันได้ต่อเลยนะครับทั้งซื้อบ้านใหม่ทั้งชอบ recovery ร่างกายมาซ้อมเป็นคนที่1คนที่2แถมไม่ติดโซเชียลมีเดียและเป็นนักอ่านหนังสือต่างหากโอ้หายากครับพวกนี้มันรวมกันครับ คือบางคนพรสวรรค์ดีแต่เที่ยวเละเทะเนี่ย อิมพัฒนายากนะครับทีนี้มาอีกเรื่องนึงครับ รอบที่แล้วเซนเนอร์ลัมเมนให้สัมภาษณ์ผมเคยอ่านไปครั้งนึงแล้วผมรู้สึก ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ฮะกับการที่เขาออกมาพูดว่าไมเคิลคาริกไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไร back กลับมา basic แต่คำพูดของลุคชอเนี่ยให้เครดิตคาริกค่อนข้างเยอะ ตอนนั้นผมคิดไปเองว่าเอาวะลัมเมนมันก็คงเด็กแหละมันก็คงพูดอะไรใสๆแต่รอบนี้เป็นรอบที่2ที่ผมฟังด้วยอ่านด้วยแล้วผมไม่ค่อยเห็นด้วยผมว่าลัมเมนเนี่ยควรต้องมีคนเตือนว่าไม่ต้องไปพูดเยอะเพราะเด็กมันใสมันพูดทุกอย่างแล้วมันไม่เข้าทาง ได้เปรียบทีมตัวเองครับอย่างวันนี้ เขาพูดว่า ยอมรับตามตรงกับผลเสมอ
Naturally, there's a lot of
นักเตะทุกคนเพื่อร่วมทีม
and
ไม่พอใจ เพราะเราได้1แต้ม
can do it People are starting to come
มันเป็น mixed feeling คือมันเป็น
a little bit. So
ความรู้สึก ผสม
if you do
ที่ตีเสมอนาที สุดท้ายก็ได้เฮแต่ว่าก็ผิดหวังอ่ะแต่ก็ต้องยอมรับมันเป็นเกมที่ไม่ค่อยดีของเราเราเล่นไม่เป็นตัวของตัวเองซึ่ง
you have
ตั้งแต่เจออาร์เซนอลกับแมนซิตี้ ผู้จัดการทีมทำได้ดีมากในการเข้ามาไม่กี่วันแต่ก็ต้องยอมรับว่าไอ้เกมที่เราชนะทีมใหญ่นั้นอ่ะเราไม่ได้เล่นเกมของตัวเองแต่พอเราเล่นเกมของตัวเองปุ๊บเราก็ทำได้ไม่ดีพอ1และไม่ควรพูด ไม่ใช่หน้าที่2เขาพูดคำว่ายอมรับตามนักข่าวเหมือนไปถามว่า กับเหตุการณ์ที่เสมอเวสต์แฮมเนี่ยเหมือนกับพักน้อยหรือเปล่าแรงเหมือนจี้ว่าเหมือนแรงนักเตะหมดหรือเปล่าครับลัมเมนแม่งไปยอมรับ บอกว่าก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเราชินกับการเล่นสัปดาห์ละเกมเหตุผลเพราะว่าสิ่งที่บอกชัดเจนคือขากำลังขาลดลงไปขาเนี่ยมันออกอาการเมื่อยล้าอย่างชัดเจนนะครับ ผมฟังแล้วผมก็คิดในใจมันจะพูดเพื่อ คือยอมรับนักข่าวแล้วก็บอกว่า แต่สุดท้ายแล้วเรา โอเคผลการแข่งขันทุกอย่างมันยังดีอยู่เพราะว่าชนะ4เสมอ1ของไมเคิลคาริกยังดีเยี่ยมและ รู้สึกเชื่อมั่นและขอบคุณเบนจามินเชโก้ที่ทำได้นะครับ นั่งฟังไป3รอบแล้วผมจำไม่ได้ว่ารอบที่2ผมไม่ happy อะไรแต่รอบนี้ผมไม่ happy มากทั้งที่1ไปบอกว่าชนะด้วยการที่ไม่ได้ครองบอลและพอจะบุกชาวบ้าน พอเล่นเกมของตัวเองทำไม่ได้ โหไม่ต้องไปลงแท็กติกเองเป็นนักเตะผู้รักษาประตูด้วย2คือไปยอมรับกับนักข่าวว่า เราชินสัปดาห์ละ1เกมจริงๆเพราะว่าเนี่ยขา มันล้า มึงบ้าเปล่าอย่างนี้มึงต้องเล่นบอลยุโรปปีหน้าโอ้โหให้สัมภาษณ์แบบนี้ PR สโมสรต้องเตือนแล้ว2ครั้งที่3แล้วนะครับครั้งที่1ผมคิด รู้สึกอ่านแล้วตังหงิดใจพอรอบที่2ที่บอกว่า รอบที่2พูดคำว่าคาริกไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะผมก็แบบ เด็กมันพูดไม่ค่อย work เลยเว้ยแต่ก็ช่างมาเถอะมันยังเด็กอยู่แต่รอบเนี้ยผมไม่ happy มากๆเลยนะครับผมไม่ได้คุณผู้ชมรู้สึกอย่างไรนะครับผมมองในมุมสโมสรว่าพูดอย่างเงี้ย เสียทางหมดเลยมันไม่ได้เข้าทางเลย มันต้องพลิกมุกแต่มันยังไม่เด็กไงเพราะฉะนั้นอย่าพูดดีกว่าถ้ายังพูดไม่เป็น นะครับทีนี้โอ้นั่งฟังแล้วหงุดหงิดมากเลยทีนี้มาดูเรื่องแฮร์รี่แม็กไกวร์เจ็บนาที68 hamstring กระตุกใช่ไหมครับนักข่าวไปสัมภาษณ์หลังเกมเขาบอก yeah good ก็คืออาการไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ มีความหวังอยากเล่น World Cup เพราะว่าล่าสุดทูเคิลก็มาดู ไปคนไปถามคาริกบอกโอ้ยังไม่ได้คิดถึงบอลโลกเลยก็ว่ากันไป แต่ละเกมนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เป็นเรื่องใหม่ ทีนี้ก่อนลากันไปครับอัปเดตนิดนึงครับวันนี้12กุมภาพันธ์ใช่ไหมครับ สโมสรบอกว่าเป็นวันที่ครบรอบ หลายปีเลยครับ1945ครับ12กุมภาพันธ์คือวันที่สโมสรแต่งตั้งแมตต์บัสบี้ครับ หนังสืออยู่ไหน หนังสืออยู่นู่น แมตต์บัสบี้ คุมแมนยูไนเต็ดครั้งแรก12กุมภาพันธ์1945ตอนนั้นยังเป็นกองทัพยังอยู่ในกองทัพทหาร ยุคสงครามโลกครั้งที่2คนที่แต่งตั้ง เขาเป็นกุนซือแมนยูไนเต็ดคือหลุยส์ล็อกก้า เพราะตอนนั้นคนที่แต่งตั้งเขาเนี่ยได้ข่าวว่าลิเวอร์พูลสนใจอยู่รีบเซ็นเลย นะครับและ ทางฝั่งของ โอลด์แทรฟฟอร์ดช่วงนั้นโดน ระเบิดลง สนามพังแมนยูต้องไปใช้สนามแมนซิตี้กลับก็คือเมนโรดนะครับและคนนี้ครับจิมมี่เมอร์ฟี่ครับคนที่มีรูปปั้น คนที่5ในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ทางฝั่งแมตต์บัสบี้ไปเจอจิมมี่เมอร์ฟี่ที่กองทัพทหารในอิตาลีช่วงนั้นน่าจะแบบไปช่วยออกรบอยู่นะครับแล้วก็ตั้งเป็น ผู้ช่วยผู้จัดการทีมครับนั่นคือเรื่องราวในอดีตในปี 1945 ครับขอบวกลบคูณหารนิดหนึ่งอยากรู้ ปีนี้ 2026 ลบ 1945 เมื่อ 81 ปีที่แล้วว้าวสโมสรเรายอดเยี่ยมจริงนะครับอ่ะฟังแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสได้นี่คือเรื่องราวทั้งหมดในค่ำคืนนี้ที่เอามาเปิดเผยครับคุณผู้ชมมองอย่างไรโอ้โหมันเยอะมากเลยเนาะทั้งเรื่องความเห็นทูเคิลมาเร็วไปหน่อยไม่ได้เต็มข้อมูลแต่ว่าพูดความรู้สึกออกไป นะครับแล้วก็เรื่องเชชโก้ที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ผมไม่ค่อยพอใจเซนเนอร์ลาเมนพร้อมกับวันนี้เมื่อ 81 ปีที่แล้วเป็นวัน แต่งตั้งแมตต์บัสบี้ก่อนเป็นฮันเซอร์เป็นกุนซือแมนยูนะครับประมาณนี้นะฮะช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยอะไรวะ โมเดลเบนจามินเชชโก้ครับได้มา2อาทิตย์ที่แล้วครับโอ้โหเห็นช่วงนี้ฟอร์มแรงก็เลยเอามาให้คุณผู้ชมครับแต่ว่าปล่อยเป็น2ล็อตนะฮะ คือมีในมือเลยเนี่ย7กล่อง โมเดลฤดูกาลใหม่เสื้อฤดูกาลใหม่ เสื้อรายละเอียดเบอร์ 30 เชชโก้แล้วมีลายเซ็น ตรงนี้เป็นลายเซ็นสกรีนของเบนยามิน นะครับมันจะแพงขึ้นมา 400 จาก รอบที่แล้วที่ปล่อยเมนูกับบรูโน่เพราะว่าเป็นของฤดูกาลใหม่อันนั้นเป็นของเซลล์ปล่อย 1,750 ลงทุกอย่างน้ำหนัก shipping tax VAT 7% 1750 7 กล่องนี้ใครมาก่อนได้ก่อนส่งได้พรุ่งนี้เลยและอีก 5 กล่องมาพุธหน้าลงเรือมาแล้วสั่งเผื่อไว้แล้วอีก 5 กล่องได้ ส่งวันพุธหน้าเขาอาจจะได้วันศุกร์หน้าเพราะฉะนั้น 12 กล่อง 7 กล่องได้ก่อนอีก 5 กล่องได้สัปดาห์หน้าถ้าหมด 12 กล่องนี้ค่อย pre-order มาอีก3สัปดาห์ข้างหน้าที่ไลน์นี้ครับประมาณนี้ครับเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามา ได้นะบัดนี้ครับ